พี่น้อง ขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้นะครับ วันนี้เป็นวันเด็กของคริสตจักรของเรานะครับเราขอบคุณพระเจ้าเอเมนให้เราหันไปบอกคนซ้ายมือขวามือของเราดีไหมครับว่าวันนี้คุณเด็กจัง วันนี้คุณเด็กจัง ครับผมก็เมื่อพูดถึงเด็กแล้วนะครับสิ่งหนึ่งที่สำคัญกับเด็กมากๆเลยก็คือเพื่อนนะครับ ตั้งแต่เราโตมาเนาะเรามีเพื่อนตั้งแต่เด็กเพื่อนมากมายเพื่อนบางคนก็เข้ามาแล้วก็หายไปเพื่อนบางคนก็อยู่กับเรานานเลย แต่ก็คงไม่มีเพื่อนคนไหนที่ ใช้ชีวิตอยู่กับเราแบบ24ชั่วโมงเนาะ ไปนอนกับเราไปกินข้าวกับเราตลอดเวลาก็อาจจะไม่มีเนาะ แต่ในพระคัมภีร์มีพูดถึงเพื่อนคนหนึ่งนะครับที่เป็นเพื่อนที่แสนดีแล้วก็เพื่อนที่วิเศษมากๆสำหรับเรา แล้วก็ได้มีบทเพลงนะครับแต่งเกี่ยวกับเรื่องเพื่อนนี้นะครับ ซึ่งอาม่าผมก็ชอบด้วยนะครับ ให้เราได้นมัสการพระเจ้าผ่านบทเพลงนี้ร่วมกัน มี สหายและคือพระเย ซู ผู้ ได้แบกบาปทุกข์ของเรา มีอะไรรบกวนในโศกเศร้า จง รีบเร่งนำมาเข้าเฝ้า เหตุไฉนเราลืมพระเจ้า ปล่อย ใจ เป็นทุกข์โดยไม่มีเหตุ เพราะการไหว้วอนเราได้ท้อถอย ไม่ ได้ทูลผู้ทรงฤทธิ์เดช เราเป็นทุกข์ เรา เป็นทุกข์เพราะถูกรอลวงหรือ เคย เดือดร้อนลำบากหรือเปล่า ไม่ ควรย่อท้อหรือใจห่อ เหี่ยว แต่ รีบเร่งทุกสิ่งเข้าเฝ้าเราจะหาสหายที่วางใจ กับความทุกข์ลำบากเราได้ เพรา พระเยซูทราบความทุกข์ ทูล สิ่งต่อพระองค์เอเมน ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเป็นเพื่อนที่แสนดีของเรา เมื่อเหน็ดเหนื่อย เมื่อเหน็ดเหนื่อยเพราะแบกภาระ หนัก เหลือกำลังและเราหมดแรง ผู้ประเสริฐทรงช่วยสิทธิ รัก ให้ เราอ้อนวอนต่อพระองค์ ถ้าสหายดูหมิ่นเกลียดชัง ท่าน จง เร่งนำทุกสิ่งเข้าเฝ้า แล้วทรงยื่นพระหัตถ์รับท่าน ไว้ ท่าน จึงได้รับความบรรเทา เอเมนเราขอบคุณพระองค์สำหรับผ่านบทเพลงนี้ บทเพลงนี้บอกเราไว้ว่าหลายๆครั้งเราถูกดึง ให้ออกไปห่างจากพระองค์ ทำให้เราหลงลืมพระองค์ในบางครั้ง แต่พระองค์ก็ยังทรงเป็นสหายที่แสนเลิศกับเราเอเมน เอเมนครับพี่น้อง วันนี้เป็นวันเด็กนะครับเพราะฉะนั้นเราอยากที่จะนมัสการพระองค์แบบเด็กดีไหมครับแบบเด็กเป็นสิ่งที่ดีจริงใจ และออกมาจากใจเพื่อถวายเกียรติแด่พระองค์นะครับเอเมนให้เรานมัสการพระองค์ให้เรานมัสการพระองค์ผ่านบทเพลงนี้ร่วมกัน ให้เรายืนขึ้นนมัสการพระองค์ร่วมกัน เอเมน ชื่นชมยินดี
ต่อให้เป็นฮิปโปที่อ้วนพีต่อให้มีช้างยักษ์สักเท่าใดไดโนเสาร์ทั้งฝูงที่ใครว่าใหญ่ก็เล็กไปสำหรับฉัน เหมือนกำแพงเมืองจีนที่แสนยาวตึกที่เราว่าสูงอยู่เหนือใครต่อให้เป็นท้องฟ้าที่ดูว่าใหญ่ก็ยังไม่เท่าพระองค์
เอเมนใหญ่กว่า
ใหญ่กว่าทะเล
กว่าภูเขา
ใหญ่กว่า
กว่าดวงดาวตั้งไม่รู้เท่าไร พระเจ้าแห่งไกลยิ่งใหญ่มากมายกว่านั้นสิบประวานไปเลย
ไม่สิ้น
ปาวานชุบแป้งจนพอง
พวก
คิงคอง มันก็ยังเล็กกว่า ตะโกนบอกว่าพระเจ้าของฉันยิ่งใหญ่ เอเมน ต่อให้ เป็นฮิปโปที่อ้วนพีต่อให้มีช้างยักษ์สักเท่าไรไดโนเสาร์ทั้งฝูงที่ใครว่าใหญ่ก็เล็กไปสำหรับฉัน กำแพงเมืองจีนที่แสนยาวตึกที่เราว่าสูงเหนือใครต่อให้เป็นท้องฟ้าที่ดูว่าใหญ่ก็ยังไม่เท่าพระองค์ ใหญ่กว่าอะไร ยิ่งกว่าภูเขาใหญ่กว่าดวงดาวตั้งไม่รู้เท่าไร พระเจ้าเกรียงไกรยิ่งใหญ่มากมายกว่านั้น เอเมนสิบประวาน แป้งจนพอง ปูคิงคองมันก็ยังเล็กกว่า ตะโกนบอกว่าพระเจ้าของฉันยิ่งใหญ่เอเมน พระเจ้าของเรายิ่งใหญ่เอเมนครับพี่น้อง ใหญ่กว่า ยิ่งกว่าภูเขาใหญ่กว่าดวงดาวตั้งไม่รู้เท่าไร พระเจ้าเกรียงไกรยิ่งใหญ่มากมายกว่านั้นให้สิบประวานเลย ชุบแป้งจนพองพวกปูคิงคองมันก็ยังเล็กกว่า ตะโกนบอกว่าพระเจ้าของฉันยิ่งใหญ่ ตะโกนบอกว่าพระเจ้าของฉันยิ่งใหญ่ เอเมนลงมือนมัสการพระเจ้าของเราร่วมกัน เอเมนพระเจ้าของเด็กๆยิ่งใหญ่อาเมนไหมครับ อาเมนเราเป็นแบบเด็กๆนะครับพี่น้องครับในช่วงระหว่างสัปดาห์ที่ผ่านมาผมมีโอกาสป่วยด้วยครับ แล้วผมก็เช้านี้ผมได้กินโจ๊กตอนที่ผมป่วย เป็นอัดโจ๊กที่อร่อยมากๆแต่มีสิ่งที่ดีกว่านั้นครับพี่น้อง สิ่งที่ดีกว่าได้กินโจ๊กตอนป่วยก็คือได้กินโจ๊กตอนป่วยแล้วก็นมัสการพระเจ้าของเราเอเมน ทุกวันเวลา อยากให้ทุก วันเวลา เป็นการสรรเสริญพระเจ้า อยากให้ทุกการกระทำเป็นการสรรเสริญพระองค์ฉันอยาก
อยากให้ทุกๆสิ่ง อยากให้ทุกๆอย่าง ที่หายใจ จงสร
เสริญพระเจ้าไม่มีอะไรเลย เพราะไม่มีอะไรที่ดีไปกว่านี้และไม่มีสิ่งใดที่ดีกว่านี้ฉันจะอยู่จะร้องสรรเสริญพระองค์ เพราะพระองค์สมควรคู่คำสรรเสริญและไม่มีผู้ใดที่สมควรกว่านี้ฉันจะอยู่จะร้องสรรเสริญ สรรเสริญพระเจ้าของเรากัน ทุกวันเวลา อยากให้ทุกวันเวลา เป็นการสรรเสริญพระเจ้า อยากให้ทุกการกระทำเป็นการสรรเสริญพระองค์ฉันอยากให้ทุกสิ่ง อยากให้ทุกอย่าง ที่หายใจ จงสรรเสริญพระเจ้า ไม่มีอะไรเลย เพราะไม่มีอะไรที่ดีไปกว่านี้และไม่มีสิ่งใดที่ดีกว่านี้ ฉันจะอยู่จะร้องสรรเสริญพระองค์ เพราะพระองค์สมควรคู่คำสรรเสริญและไม่มีผู้ใดที่สมควรกว่านี้ ฉันจะอยู่จะร้องสรรเสริญพระองค์ เอเมน ให้เรานมัสการพระเจ้าสรรเสริญพระองค์ ฉันอยาก ให้ทุกสิ่งฉันอยากให้ทุกอย่าง ที่หายใจ จงสรรเสริญพระเจ้าบอกกับพระองค์ฉันอยากให้ทุกสิ่งอยากให้ทุกอย่าง ที่หายใจ จงสรรเสริญพระเจ้าบอกกับพระองค์อีกรอบหนึ่ง ฉันอยากให้ทุกสิ่ง อยากให้ทุกอย่างที่หายใจ จงสรรเสริญพระเจ้า อาเมน ก็ไม่มีอะไรที่ดีไปกว่านี้และไม่มีสิ่งใดที่ดีกว่านี้ ฉันจะอยู่จะร้องสรรเสริญพระองค์ เพราะพระองค์สมควรคู่คำสรรเสริญและไม่มีผู้ใดที่สมควรกว่านี้ ฉันจะอยู่จะร้องสรรเสริญพระองค์ไม่มีอะไร เพราะไม่มีอะไรที่ดีไปกว่านี้และไม่มีสิ่งใดที่ดีกว่านี้ฉันจะอยู่จะร้องสรรเสริญพระองค์ เพราะพระองค์ทรงควรคู่คำสรรเสริญและไม่มีผู้ใดที่สมควรกว่านี้ฉันจะอยู่จะร้องสรรเสริญพระองค์ ฉันจะอยู่จะร้องสรรเสริญพระองค์ ฉันจะอยู่จะร้องสรรเสริญพระองค์ เอเมนตบมือขอบคุณพระเจ้า เอเมนสรรเสริญพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่พระเจ้าองค์เดียวที่คู่ควรคำสรรเสริญเอเมน เอเมน เอเมนครับ ขอบคุณพระองค์สำหรับพระคำของพระองค์ด้วยเช่นกันในขณะเตรียมนะครับผมได้นึกถึงพระคำข้อหนึ่งที่พูดถึงเด็กๆในมัทธิวบทที่19บอกกับเราไปว่า ขณะนั้นเขาพาเด็กเล็กๆมาหาพระองค์เพื่อจะให้พระองค์ทรงวางพระหัตถ์และอธิษฐาน แต่เหล่าสาวกก็ห้ามปรามไว้ ฝ่ายพระเยซูตรัสว่า จงยอมให้เด็กเล็กๆเข้ามาหาเรา อย่าห้ามเขาเลย เพราะว่าชาวแผ่นดินสวรรค์เป็นของคนเช่นเด็กเหล่านั้น เอเมนครับพี่น้องเราอยากให้แผ่นดินสวรรค์ของพระองค์เป็นจริงในเรา ขอให้เรามีจิตใจที่เชื่อพระองค์ที่วางใจในพระองค์แบบเด็กเล็กๆเหล่านี้ให้เรานมัสการพระเจ้าร่วมกันเอเมน พระบิดา พระบิดา พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ ขอพระนามพระองค์เป็นที่ สรรเสริญบูชาพระเยซู เราร่วมคำอธิษฐาน ขอแผ่นดินพระองค์สำแดงเป็นจริง พระบิดา พระเจ้าแห่ งฟ้าสวรรค์ ขอพระนามพระองค์เป็นที่ สรรเสริญบูชาพระเยซู เรารวมคำอธิษฐานขอแผ่นดินพระองค์สำแดงเป็นจริง ให้แผ่นดินพระองค์มาตั้งอยู่ท่ามกลางเรา ให้พระทัยพระองค์เป็นจริงในเรา ในสวรรค์นั้นเป็นเช่นไรให้แผ่นดินโลกเป็นไปอย่างนั้น ให้พระเกียรติเป็นของพระองค์พระเจ้านิรันดร์ พระบิดา พระบิดา พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ ขอพระนามพระองค์เป็นที่ สรรเสริญบูชาพระเยซู เรารวมคำอธิษฐานขอแผ่นดินพระองค์สำแดงเป็นจริง แผ่นดิน ให้แผ่นดินพระองค์มาตั้งอยู่ท่ามกลางเรา ให้พระทัยพระองค์เป็นจริงในเรา ในสวรรค์นั้นเป็นเช่นไรให้แผ่นดินโลกเป็นไปอย่างนั้น ให้พระเกียรติเป็นของพระองค์พระเจ้านิรันดร์อาเมนอาเมน อาเมนอาเมน ขอพระสิริและพระเกียรติเป็นของพระองค์ อาเมนอาเมน ขอพระสิริและพระเกียรติเป็นของพระ อาเมนอาเมน อาเมนอาเมน ขอพระสิริและพระเกียรติเป็นของพระองค์อาเมน อาเม อาเมน ขอพระสิริและพระเกียรติเป็นของพระองค์ อาเมน ขอพระเกียรติเป็นของพระองค์ผู้เดียว พระสิริเป็นของพระองค์ แผ่นดินของพระองค์ ให้แผ่นดินพระองค์มาตั้งอยู่ท่ามกลางเรา ให้พระทัยพระองค์เป็นจริงในเรา ในสวรรค์นั้นเป็นเช่นไรให้แผ่นดินโลกเป็นไปอย่างนั้น ให้พระเกียรติเป็นของพระองค์พระเจ้านี้ในสวรรค์ ในสวรรค์นั้นเป็นเช่นไรในแผ่นดินโลกเป็นไปอย่างนั้น ให้พระเกียรติเป็นของพระองค์พระเจ้านิรันดร์อาเมน อาเมน อาเมน ขอพระสิริและพระเกียรติเป็นของพระองค์ อาเมน อาเมน ขอพระสิริและพระเกียรติเป็นของพระองค์อาเมน อาเมน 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 ขอพระสิริและพระเกียรติเป็นของพระองค์ อาเมน อาเมน ขอพระสิริและพระเกียรติเป็นของพระขอพระสิริ ขอพระสิริและพระเกียรติเป็นของพระองค์ อาเมน มี สหายเลิศคือพระเยซู ผู้ได้แบกบาปทุกข์ของ เรา ให้เราตบมือนมัสการขอบคุณพระองค์ พระองค์ผู้เดียวเท่านั้น